สวัสดีค่ะ มินจากบริษัท Proland Property นะคะ วันนี้เราจะมาทำนิติกรรมซื้อขายบ้านหมู่บ้านยุพาทอง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ
พอดีว่าทำงานอยู่แถวๆใกล้ๆแถวนั้นครับพอดีเห็นป้ายโปแลนด์ครับก็เลยลองติดต่อเข้ามาดูครับก็ปรากฏว่าติดต่อเข้ามาดูแล้วปรากฏว่าโอเคเราฝากขายบ้านได้ครับแล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาเพียงแค่3-4 เดือนก็เรียบร้อยครับ
อืม
ติดตามงานติดตามผลได้ดีครับประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แนะนำแน่นอนครับก็มีเพื่อนมีพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำครับว่าโปแลนด์ใช้บริการดีครับ ให้คำปรึกษาและทุกด้านที่เราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ มินขอบคุณพี่ป้อมนะคะที่มาใช้บริการของทางบริษัทโปแลนด์นะคะ
ขอบคุณครับ ครับเช่นกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ